สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องที่รักในการทำเกษตรทุกคนนะครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาอัปเดตนะครับ มันสำปะหลังนะครับ หลังจากโดนฝนไปทุกมื้อนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องเข้ามาเว้าถึงเรื่องใบหงิกนะครับ ใบหงิก ใบงอนะครับ ที่เพลี้ยแป้งลงเล่นงานตะกี้นะครับ ที่ผมถ่ายพี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ซุมื้อนี้ใบหงิกนะครับ หลังจากเพิ่นได้ฝนแล้วนี่ เพิ่นก็เริ่มคืนนี่พี่น้อง ใบหงิกก็บ่ค่อยเห็นนะครับ ใบหงิกก็บ่ค่อยเห็นแล้ว หลังจากถืกฝนนะครับ ถืกฝนมายอดก็เดินได้ดีนะครับ แหล่ขึ้นนะพี่น้อง นี่ครับ จากหม่องเดิมนะครับ ที่พาแล้งไปนะครับ ก็ขึ้นประมาณ 2-3 คืบนะครับ ที่ผมอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่กี้นะครับ ฝั่งทางนี้ลงไปเบิดนะ ช่วงแล้งๆ นะครับ จะเจอปัญหา ใบหงิกใบงอนะครับ เพลี้ยแป้งเล่นงาน หลังจากที่เพิ่นโดนฝนมาแล้ว เพิ่นก็บ่ค่อยมีที่พี่น้องนี่ครับ เนี่ย นี่ครับ ช่วงแล้งๆ นะครับ เนี่ย ก็โดนใบหงิกใบงอเล่นงานนะครับ พอเพิ่นถืกฝนนะครับ เพิ่นก็คืนคือเก่านะครับ เพิ่นก็คืนคือเก่า ยอดเพิ่นก็บ่หงิกนะครับ คือจั่งที่ผมบอกพี่น้องเกษตรกรเฮาไปนะครับ ว่าใบหงิกนี่บ่ต้องย้านนะครับ เราก็บ่ต้องหักนะครับ เนี่ย ตั้งแต่กี้ผมก็สิหักยอดออกนะครับ ยอดออกจากแปลงเลย ช่วงบัดทีนี้ปีนี้มาผมก็บ่หักนะพี่น้อง นี่ครับ หลังจากเพิ่นถืกฝนมาเพิ่นก็คืนโตคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ช่วงแล้งๆ นี่ก็ถืกใบหงิกเล่นงานนี่มันก็หงิกงอลงนะครับ ใบนี่ก็สิน้อยๆ ลีบๆ เรียวๆ นะครับ แต่ว่าพอโดนฝนไปแล้ว ใบหงิกก็เริ่มหายไปนะครับ ยอดเพิ่นก็เดินได้ดีเด้พี่น้องเนี่ย นี่แหละครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่เจอใบหงิกบ่ต้องเป็นห่วงครับพี่น้อง บ่ต้องเป็นกังวลครับ เดี๋ยวเพิ่นโดนฝนนะครับ เพราะว่าฝนนี่ น้ำฝนนี่มา มันก็มีปุ๋ยมีอิหยังมานำมันนะพี่น้องเนี่ย เพิ่นก็ได้กินได้อิหยังเพิ่นก็คืนนะครับนะ จากที่เป็นใบหงิกใบงอนะครับ มันก็คืนคือเก่าพี่น้อง นี่ครับ หลังจากถืกฝนไปก็ท่วมหัวนะครับ พี่น้องเนี่ย นี่ครับ พี่น้องบ่ต้องไปกังวลนะพี่น้องใบหงิก นี่ครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้ามาอัปเดตเบิ่งนะครับ นี่ เดี๋ยวผมถ่ายพี่น้องเบิ่งตะกี้ ไปนี่ก็ดี หงิกเบิดเลยครับเนี่ย หงิกลงไปข้างใต้เนี่ย หลังจากโดนฝนไปก็คืนคือเก่าพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งมันนะครับ หลังจากขึ้นมาหลกหญ้าฝั่งนั้นนะครับ ว่าจะเอาไว้เฮ็ดพันธุ์นะครับ ฝั่งทางนี้ก็บ่ค่อยมีหญ้านะครับ ก็เริ่มท่วมหัวแล้ว เหลืออีกบ่กี่เดือนนะครับ ก็จะได้เอาออกนะพี่น้อง ที่แรกผมว่าจะเอาลงไปทางใต้ บัดทีนี้ก็เปลี่ยนแผนนะครับ บัดทีนี้ก็เลยกั้นเฮ็ดไฮ่นาเบิดนะครับ บ่เอาลงไปนะครับ นี่ครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นอีแหล่เบิดนะครับ จะไปเสียฝั่งนั้นนะครับหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันหึมนะครับ เพราะว่าเฮายังบ่ได้ปราบนะครับ ปีนี้ผมก็ว่าจะเอาออกแล้วก็จะปราบใหม่นะครับ นี่พี่น้อง หลังจากโดนฝนไปก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็พอได้นะครับ คร่าวๆ นะครับพี่น้อง คร่าวๆ นี่ครับ อีแหล่ครับ เพราะว่าฝั่งทางใต้นี่ก็จะเป็นอีแหล่มาเบิดนะครับ บ่ค่อยได้สาม ฝั่งทางเทิงนี่ก็จะตายหลายนะครับ ก็จะเอาพันธุ์อื่นมาสาม แต่ว่าฝั่งทางใต้นี่ลงมาอีแหล่จะยังเบิดนะครับ นี่ครับ นี่แหละครับ คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องส่ำนี้นะครับ ครับ มีเวลาขึ้นมาเบิ่งนิดหน่อยนะครับ คราวเดียว พาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งอีแหล่นะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่เจอใบหงิกใบงอเพลี้ยแป้งนะครับ ก็บ่ต้องกังวลใจนะครับ นี่นะครับ นี่พี่น้อง เนี่ย เห็นบ่เนี่ย หลังจากช่วงแล้งนะครับ เนี่ย เพิ่นโดนช่วงเนี่ย พี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นก็หงิกลงนะครับ หลังจากโดนฝนยอดเดิน ยอดก็บ่หงิกนะครับ คันผมหักช่วงนี้ออกปุ๊บนี่ คันผมหักออกเอาไปถิ่ม ยอดที่เพิ่นเดินตรงนี่ เพิ่นงอกใหม่นี่ เพิ่นก็สิหงิกที่พี่น้อง คันผมหักออก ผมก็เลยบ่หักออกนี่นะครับ นี่นะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ พี่น้องท่านใดที่เจอนะครับ ใบหงิกเพลี้ยแป้ง บ่ต้องกังวลเลยพี่น้อง บ่ต้องกังวลนะครับ ปล่อยเลยนะครับ ยาก็บ่ได้ฉีด แต่ว่าโดนฝนไปเพิ่นก็คืนคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องเฮาขึ้นมาอัปเดตเบิ่งแค่นี้นะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่เจอปัญหาน้ำนะครับ เจอปัญหาน้ำท่วมก็ขอให้พี่น้องผ่านวิกฤตไปเร็วๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็ขอให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแฮง เกษตรกรทุกท่านนะ ก็ขอฝากพี่น้องกดช่วยกดไลค์กดแชร์ผมก็แล้วกันนะครับ สำหรับท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ